สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุกสี่ล้อกลางยี่ห้อ Mitsubishi รุ่น Canter แปดสิบ แรงม้าครับ รถจดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ จดปี สี่สิบ ครับ รถเครื่อง แปดสิบ แรงเครื่อง ซี ดี อาร์ ห้า ครับ ช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ คันนี้มีพวงมาลัย เพาเวอร์ ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สาม เมตร สภาพดีครับ มีข้างเสริมเรียบร้อย รถขับใช้งานปกติ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก สี่ ล้อกลางราคาเบาๆ คันนี้พร้อมใช้งานในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าพัน บาท รถคันนี้สามารถโอนย้ายได้ทุกจังหวัดครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ